สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2563 นะครับ สำหรับ แนวทางล่าสุดนะครับของโชคมีมาซึ่งคัด เด่นเลขล่างนะครับ ได้ 3 ชุดนะครับก็คือ 3 สูตรนะครับเอามาตัดกันนะครับ ก็จะมีเลขเด่นที่เหลืออยู่ก็คือเลข 2 กับเลข 8 นะครับ ซึ่งเป็นเด่นล่างนะครับคือเลข 2 และ เลข 8 นะครับ ก็จะนำมาตัดกับ อาจารย์นะครับนำมาจัดกับอาจารย์ที่ดังที่ว่าเลขว่าจะมาแน่ๆนะครับก็คัดมาให้เลขแค่ 3 ตัว 3 ชุดเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับก็จะมี 26 ครับ 26 นี่มาอันดับ 1 ครับ 26 แล้วก็ 58 นะครับ 58 แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับคือชุดที่ 3 นั่นก็คือนะครับ 86 นั่นเองนะครับ 3 ชุดนะครับ สำหรับ สูตรที่ทำไว้นะครับ 3 สูตรนะครับเอามาชนกันนะครับก็จะเข้าอยู่ที่ มีเลขเด่นอยู่แค่เลข 2 กับเลข 8 นะครับก็นำเอาเลข 2 กับเลข 8 มาจัดกับอาจารย์ดังนะครับก็จะได้ 3 ชุดเด่น นะครับนั่นก็คือ 2 6 5 8 และ 8 6 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับในสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ